ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง ชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นวัน ที่สามสิบตุลาคม หกสี่นะครับ ทางช่องเฮากะสิพาพี่พาน้อง เบิ่งควายนะครับ มาเบิ่งควายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ควาย มื่อนี้ได้ควายมาอีกแล้วครับนี่ นี่ครับแม่เขากวามนะครับนี่ ควายมาใหม่เด้อครับเด้อควาย สาวท้องว่างนะครับสาวใหญ่อยู่ครับ สูงร้อยสามสิบเด้อครับเด้อ นี่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจกำลังมองหาควายนะครับ กำลังมองหาควายแม่สาวไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับเชื่องเชื่องครับนี่ครับ นี่ได้ครับอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อ แม่นี่เลยครับนี่ เปิดไว้ในราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย เด้อครับเด้อ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่ครับ ควายบ่งามเด้อพี่น้องเด้อเกียกตม มักเล่นตมหลายเด้อครับนี่ ตรวจท้องแล้วนะครับเด้อสถานะท้องว่างตรวจมดลูกตรวจรังไข่ ดีเบิดทุกแนวนะครับ นี่ครับ ควายแยกลูกนะครับนี่ควายตัวนี้ ที่ลูกบ้าแล้วตัวดึงนะครับเด้อ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง กับพี่น้องท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับราคา บ้านๆราคาเกษตรกรบ้านเฮานะครับนี่ได้ครับเด้อ ครับ นี่ครับควายบ่มีหญ้ากินปานใดเด้อครับพี่น้อง อยาก ออกผอมๆจังหน่อยเอาไปใส่หญ้าใส่หยังเด้อครับเด้อ สำหรับท่านที่ทุนหน่อยนะครับหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับหา แม่นี่ที่พร้อมผสมเลยนะครับเด้อ อีกบ่กี่มื้อก็ขึ้นแล้วเด้อครับนี่ เปิดไว้ในราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวเท่าสิผ้ายางเบิ่งอีกนะครับเด้อ ไว้อยู่ นอนเต็มอยู่เด้อครับ คือจังสิ ขึ้นนะครับกล้วยแม่นี่ เดี๋ยวพาชมอีกเด้อพี่น้อง กล้วยแม่แยกลูกนะครับนี่ นี่ครับแม่แยกลูก แม่แยกลูกสถานะท้องว่างนะครับ ท้องว่างท้องว่าง พาพี่น้อง มาเบิง แม่แยกลูกนะครับ สถานะท้องว่างนะครับ นี่ครับ ผู้ใดว่าเลี้ยงควายสาวแล้ว มันนั่นได้เสื่องนะครับควายสาวหน่อย นี่ได้ครับเอาควายแม่นี่ไป เลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับนี่เลิกๆอ่างๆครับ เอาไปใส่ให้ใส่หญ้าใส่หน้าไว้ครับกินเฟี้ยงเขาไม่นี่ครับ ราคาเดียวกันนะครับพี่น้อง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยคือกันครับสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยเด้อครับ นี่ครับ เอาไปผสมเอาเด้อพี่น้องเด้อ อีกบ่กี่มือขึ้นนะครับนี่ นี่ครับ หน้าเขาเปิดกว้างดีนะครับควายตัวนี้มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับ ควายมีลูกมาแล้วสองตัวครับสดสดใหม่ๆนะครับเล็บดีนะครับโตดี นะครับ ท้ายท้ายก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายดี ควายบ่ได้กินหญ้าจักหน่อยนะครับนี่ นี่ครับ ควายท่าคีมนะครับควายอยู่นี่ นอนตมอย่างเดียวนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดกำลังมองหา แม่ควายท้องว่างนะครับ คือจังสิขึ้นนี่แหละครับพี่น้องสองตัวแล้วครับพุ่น แลนห้นอยู่ครับ ตัวแม่เมื่อกี้ก็สิสิขึ้นนี่แหละครับ นี่ครับ ควายอยู่ไสนะครับอยู่บ้านหัวขวานะครับ อยู่บ้านหัวขวา ตำบลแก้งแก่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับเชิญพี่เชิญน้องมา เยี่ยมส้มมาเบิ่งได้เด้อครับเด้อแม่น บ่ซื้อ ก็มาเล่นมา ชมทางช่องห้องก็ได้เด้อครับเด้อ มีหลายตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายตัวให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ ครับ นี่ครับ เป็นหีบอันอวัยวะบวมๆนะครับคือจังสิขึ้นนะครับ เอาไปผสมเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้เป็นบ่กินหญ้าได้อครับกล้วยตัวนี้ เอาฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อเฮามีกล้วยแม่ท้องว่าง มาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง สองตัวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามช่องน้องใหม่นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดเอางัวเอาควายไปนะครับให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ ก็ ให้ งัวควายเที่ยวไปออกแม่แพร่ลูก ไปจับเงินล้านเงินแสนนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ